بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نخب قد إنك خو الله سبحانه وتعالى نخب نعطي رك تمكية تكتان نخب เพราะเชื่อมั่นฉันจึงสงบนะครับนั่นก็คือความเชื่อมั่นตรงนี้เราก็เรียกว่าความยากเกณฑ์นะมั่นใจในอัลลอฮฺสุบฮานาวะตาลาพี่น้องและทีนี้เราจะพูดคุยกันเรื่อง,องความยากเกณฑ์นะครับความมั่นใจทีนี้มั่นใจแบบไหนนะครับแล้วมั่นใจแบบไหนที่อิสลามต้องการจนทําให้หัวใจเรามีความเชื่อมั่นได้นะครับนี่เราจะได้ยินบ่อยมากนะครับความยากเกณฑ์ความยากเกณฑ <c oughs> ์ความมั่นใจ จร,จริงๆความมั่นใจตรงนี้พี่น้องเป็นส่วนหนึ่งนะครับจากอิมานแล้วก็มันจะเป็นจุดก่อเกิดทําให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สงบนะครับไม่มีความวิตกกังวลหรือวิตกจริตกลัวใดๆในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะเพราะเราเชื่อมั่นและยะกระดมมั่นใจในอัลลอฮ์สุบฮานาฮวะตะลาตรงนี้นะครับพี่น้องเรื่องราวตรงนี้อัลลอฮ์สุบฮานาวะตาลาได้กล่าวในอันการานชัดเจนว่าวันละีนะยุเมนูนะพีมาอุนซิลาอิเลกะว่ามาอุนซิลามินก่อนละเป็นอันตรายทุมอย่ากนุู่น นะครับและบรรดาผู้ที่เขาอีมานต่อสิ่งที่ถูกประทานมาอย่างเจ้าและสิ่งที่ถูกประทานมาก่อนเจ้าวบิลอาครรอติฮุมอยู่กีนูนและพวกเขาอยู่กีนู่นพวกเขาเชื่อม,มั่นพวกเขาอยากเอ็นมั่นใจในเรื่องของอาไครรอดังนั้นนี่คือสิฟัตหรือคุณลักษณะของมุมินผู้ศรัทธาน,นะครับพี่น้องว่าเขามั่นใจนในเรื่องของอาไครรออะครรอเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอาครรอเป็นสิ่งที่เราสัมผัสไม่ได้ แต่วันนี้คนมุ่งมินพี่น้องเอเลชคําว่า,าอยู่กน,นูนพวกเขาเหล่านั้นมีความเชื่อมั่นนะครับมีความมั่นใจยากณฑนในเรื่องของอาไครร์ตรงนี้แหละพี่น้องคืนนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่องของความยากณฑนนะครับว่าใครยากณฑนและยากเกนคืออะไรยากเกนเนี่ยพี่น้องจริงๆมาจากเป็นเป็นภาษาอรับนะครับพี่น้องยากเกนเวลาแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็จะบอกว่าแปลว่าความเชื่อมั่นนะความเชื่อมันมอม่นนะครับ เมื่อบอกความเชื่อมั่นเนี่ยแล้วอะไรคือความเชื่อมั่นแล้วเชื่อมั่นในเรื่องอะไรตรงนี้อบดุสมานนะครับอัลฮายรีได้กล่าวไว้ว่าอุลามาได้กล่าวนะครับบอกว่าอิเลกีนกคลลตุลอิฮติมาบิลกัดอิยลกีนความมั่นใจนั้นมันก็คือความไม่วิตกกังวลในสิ่งที่จะมาอยู่ในอนาคตข้างหน้าคนที่มีความยากเกณฑ์พี่น้องเชื่อมั่นในอัลลอฮฺซุบานอตตาลาเขาจะไม่มีการวิตกจริต ในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจะไม่กลัวไปก่อนนะจะไม่คิดกังวลวิตกอะไรต่างๆเขาจะเชื่อมั่นในคําสัญญาของอัลลอฮ์เขาจะมั่นใจในคําสัญญาของอัลลอฮ์และเขาเหล่านั้นก็จะมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะวะตะลานี่คือความยากเกนพี่น้องนะครับนี่คือความยากเกนดังนั้นวันนี้พี่น้องที่รักครับวันนี้เมื่ออุลามาบอกนะครับอันดับแรกเนะี่ยบอกว่ายักเกนก็คือคนที่จะไม่มีความวิตกกังวลใน สิ่งที่จะเกิดขึ้นในปายภาคหน้า,านะวันนี้พี่น้องถามตัวเองและถามตัวผมและตัวท่านนะครับว่าเราหากวันนี้เรายังกังวลหากวันนี้เรายังมีความวิตกนะครับพี่น้องว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าอันนี้แหละครับสิ่งที่เราต้องระวังว่าจะความยากเกตเรามีมากน้อยแค่ไหนและต่อมานะครับพี่น้อง <c oughs> อุลมามะได้กล่าวอีกว่าอัลยากินมินซีอาดะติลีมัน าการยักินหรือการมั่นใจนั้นมันจะเป็นสาเหตุหนึ่งให้อีหมานเราเพิ่มพูนนะพี่มกที่ผมบอกแล้วว่ายากักินคือความเชื่อมั่นเมื่อเราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ سبحانه และต ع ا ลาเนี่ยแน่นอนความศรัทธาหรือพลังอีหมานเราจะเพิ่มขึ้นมาแน่นอนเชื่อมั่นในอะไรครับพี่น้องเชื่อมั่นในคําสัญญาของอัลลอฮ์เชื่อมั่นในสิ่งใดที่อัลลอฮ์กล่าวนั่นคือความยากินผมยกตัวอย่างนะครับพี่น้องอัลลอฮ์ตะลากล่าวในอันกุรอานเนี่ยนะอย่างเช่น เอ่อบันดาปุ่นที่บริจาคทรัพย์ในทางของอัล l l a AH ์เนี่ยนะครับแค่มา,ามม่อลิฮับบะตินอัมบะตจัดสบอาสนนะบิลาฟิกุลิสซุมบะเลติมีอัตุฮับบะก็คือ <c oughs> อุปมาผู้ที่บริจาคทรัพย์ในทางของอัล l l a AH ์เนี่ยพี่น้องหนึ่งบาทนะอุปมาอัลลอฮ์ให้แตกออกมาเป็นเหมือนกับข้าวเจ็ดรวงแต่ละรวงเป็นเหมือนร้อยมเมล็ดเป็นร้อยมเมล็ดนั่นคืออัลลอฮ์กำลังจะบอกว่าไม่มีคําว่ายากจนสําหรับคนที่บริจาค ไม่มีความว่าลำบากสำหรับคนที่ใจดีตรงนี้ถ้าเราเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เนี่ยเราจะไม่กลัวในการบริจาคของเราเราจะไม่กังวลในสิ่งที่เราได้บริจาคออกไปแล้วนี่คือความยากินความยากเกนคืออะไรอีกพี่น้องยาเกเนเชื่อมั่นบอราว่าอย่างเช่นสิ่งที่อัลลอฮ์สุบฮานะตะลาได้กล่าวบอกกับบรรดาบ่าวของอัลลอฮ์นะครับว่า,อ,าอินตันซุรุลละยันซุรุคุมถ้าแม้นเจ้าช่วยเหลืออัลลอฮ์เนี่ย อัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเจ้าเรามั่นใจว่าการช่วยเหลืออัลลอฮ์นี่คือการทําดีอิบาดัตเวลาเราอิบาดัตนะครับพี่น้องเราก็มั่นใจเลยว่าอัลลอฮ์จะเป็นผู้ช่วยเหลือเราดังนั้นวันนี้คนที่อัลลอฮ์ช่วยเหลือเนี่ยเขาจะไม่มีทางจนตรอกพี่น้องนะครับเขาจะไม่มีทางจนมุมและนุสรการช่วยเหลือของอัลลอฮ์จะมาตลอดเวลาเรา่าเกณฑ์เชื่อมั่นในการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบานอัลตัลาพี่น้องตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเลยบอกว่าเมื่อเราอยากเกณฑ์เรามั่นใจตรงนี้แล้วเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่จะเพิ่มอิมานขึ้นและบอุลามาได้กล่าวว่าอัล็กีนชวะเบตุนเมนัลอ ي ม ا นยักีนหรือความเชื่อมัน่นคือส่วนหนึ่งจากการศรัทธาพี่น้องนะครับวันนี้เลยเตือนกับตัวผมและเตือนพี่น้องเราจะทํายังไงให้เราอยากเกณฑ์และเชื่อมั่นใน, Allah, นอัลลอฮ์ท่านจะต้องรู้จักอัลลอฮ์นะพี่น้องท่านจะต้องรู้จัก

เขาเรียกว่าทําให้สิ่งที่ในเรื่องของเลนรับในเรื่องที่เรามองไม่เห็นในเรื่องของใบย่าต่งตางๆเราเชื่อมั่นในสิ่งเลนรับเรามีความเชื่อมัน่นพี่น้องครับในสิ่งที่อัลลอฮฺสุบฮานาอัลกูละได้กล่าวถึงแม้เราไม่เห็นนี่คือความยากเกินพี่น้องนี่คือความยากเกินนะเมื่อความยากเกินไปขนาดนี้พี่น้องอุลมมามะจึงกล่าวว่าเอาลุมะกามัตมาริฟะนะครับอันดับแรก คนคนหนึ่งจะเป็นคนดีได้คนคนหนึ่งจะมีความเชื่อมั่นในอัาาาลลอฮ์ سبحانه และ ت ع ا ل ได้เนี่ยอันดับแรกอัลมาริฟะเขาต้องมีความรู้จักอัลลอฮ์ก่อนวันนี้จะรู้จักอัลลอฮ์ได้อย่างไงพี่น้องต้องศึกษาต้องเรียนนะครับต้องเรียนรู้แล้วศึกษาจนเรารู้จักอำนาจความยิ่งใหญ่ของอัาาาลลอฮ์ سبحانه และ ت ع ا ل พี่น้องเมื่อตรงนี้นะครับเมื่อเรารู้จักแล้วเนี่ย ซุมมาเลกินเมื่อเรารู้จักเราจะเชื่อมัน่นฉะนั้นเป็นไปไม่ได้พี่น้องครับถ้าเราไม่รู้จักอัลลอฮ์และเราจะเชื่อมั่นในอัลลอฮ์เป็นไปไม่ได้โดยเด็ดขาดแต่วันนี้เราจะเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ได้พี่น้องต้องรู้จักพระองค์ก่อนผ่านการเรียนรู้ผ่านการทดสอบทดสอบอะไรครับพี่น้องเวลาเราเรียนรู้ศึกษาเรื่องราวของอิสลามเนี่ยเวลาเราเรียนรู้เรื่องราวของอัลลอฮ์ซุบฮานาอัลลอฮ์สิ่งหนึ่งพี่น้องครับอัลลอฮ์ทดสอบเรา ว่าเราจะมั่นใจไหมในการช่วยเหลือของอัลลอฮ์อย่างเช่นอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى บอกนะครับว่าการฮักกันอะไรเนี่ยเป็นสิทธิสําหรับอัลลอฮ์เลยพี่น้องนัสซรุลมุกมินินคือการช่วยเหลืออัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى พี่น้องนะเมื่ออัลลอฮ์จะช่วยเหลือบรรดามุกมินเนี่ยและอัลลอฮ์บอกอีกว่าว่าไม่จะตักิลยจะจะอัลลอฮุมักราจั และใครที่ยำเกรงอัลลอฮ์เนี่ยนะพี่น้องอัลลอฮ์ใช้ทางออกแก่ชีวิตเขาวันนี้งานที่เราทำเนี่ยเราเดินไปในทางฮารอมงานที่เราทำเราทําหาอะไรได้ในทางที่ฮารอมวันหนึ่งเนี่ยเราตั้งใจจะหางานฮาลานเรามีความวิตกกังวลว่าถ้าฉันลาออกจากงานที่ฮารอมฉันจะมีงานฮาล้านทําหรือไม่ฉันจะมีเงินใช้หรือไม่ฉันจะอดตายหรือไม่ เมื่อเกิดความกลัวแบบนี้ขึ้นแสดงว,ว่าเราไม่มีความยากเอกนไม่มีความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮะฮานหวะตาลาพี่น้องดังนั้นเมื่อเรามีความมั่นใจในอัลลอฮฺเชื่อมั่นพี่น้องว่าอัลลอฮฺช่วยเหลือนะครับอัลลอฮฺช่วยเหลืออัลลอฮฺ Allah จะดูแลและอัลลอฮฺจะรักษาบรรดา穆มิศรัทธาเราต้องมีความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยทันใดนั่นแหละครับพี่น้องเราจะสามารถดําเนินเดินชีวิต ตามหนทางที่อัลลอฮฺสุบบานอตาลาต้องการได้ทันทีนะตรงนี้พี่น้องยักกินซุมมาตัสดิกหลังจากที่เรามีความเชื่อมั่นเนี่ยเราก็จะมีความตัสดิกมีความสัตย์จริงต่ออัลลอฮฺสุบบานอตาลาตามมาเลยพี่น้องเป็นสเต็ปของมันเลยนะรูจ้จักแล้วก็เชื่อมันมม่นเมื่อเชื่อมั่นเราคราวนี้ตัสดิกสัตย์จริงกับอัลลอฮฺสุบบานอตาลาหลังจากเราเชื่อมัน่น หลังจากเรามีความสัตย์จริงในอัลลอฮ์ซุมัลอิคลาสเราก็จะมีความอิคลาสเกิดขึ้นนะครับพี่น้องฉะนั้นคนที่มีความอิคลาสนะคนที่มีความบริสุทธิ์ใจจริงๆเนี่ยมันจะมาหลังจากที่เขาอยากเกฑและเชื่อมั่นก่อนถ้าไม่เชื่อมั่นในอัลลอฮ์พี่น้องไม่มีความบริสุทธิ์ใจเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดถ้าไม่มีความเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ความบริสุทธิ์ใจอิคลาสจะไม่เกิดโดยเด็ดขาดนะะ ฉะนั้นตรงนี้นะครับพี่น้องก็เลยเตือนพี่น้องเอาไว้นะครับว่ามีความเชื่อมั่นสักเก็มุูซีนะครับวันนี้ก็มาอัพบาเจ็บในเงืออเจ็บเงือกไปดินะอุบัติเหตุสักเกเจ็บนิดหน่อยแต่ว่าคุยได้อยู่คุยได้อยู่นะครับอินลออย่างไรไปเรื่อยๆนะฮะฉะนั้นในนี้นะครับบอกว่าอันดับแรกจะเกณฑ์เชื่อมั่นก่อนท่านอุลามะได้กล่าวอีกนะครับท่านสะฮลุมอับดุลลาบอันนะครับรอให้มวลได้กล่าวว่า หัวใจดวงหนึ่งเนี่ยจะไม่สามารถสัมผัสถึงความอยากเกินได้ถ้าหากวันนี้หัวใจเขาเนี่ยยังมีความสงบแล้วมีที่พึ่งพิงอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานาวะตาลาบีน้องตรงนี้ชัดเจนมากถ้าหัวใจเรามีความสงบแล้วเชื่อมั่นในมัคลุเชื่อมั่นกับมนุษย์เชื่อมั่นกับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺสร้างที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺพี่น้อง เราวันนี้เรามีความสุขใจเราสงบเพราะมีเงินนะฮะใจเราสงบเพราะเรารู้จักคนใหญ่คนโตเมื่อหัวใจเราเพึ่งพากับมรคลเหล่านี้พี่น้องพึ่งพากับมนุษย์บ้างพึ่งพากับเขาเรียกว่าสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์เนี่ยนะพี่น้องหัวใจเราจะหมดความอยากเกนและจะไม่มีความเชื่อมัน่นใดๆทั้งสิ้นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานวะตะลาตรงนี้นะครับพี่น้องอุลมามะจึงบอกว่าอิมานเนี่ย ยาซีดวายันกุสมันขึ้นและก็มันลดได้นะมันขึ้นแล้วมันลดนะครับพี่น้องมันจะขึ้นเนี่ยยาซีดู่ตาเมื่อใดที่เราตออและเชื่อฟังอัลลอฮ์ซุบฮานะวะตะลานะพี่น้องอันนี้อิหมานเราจะขึ้นแต่เมื่อใดที่เราทรยศฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะวะตะลาเมื่อนั้นอิหมานเราจะลดทันทีคืออิหมานขึ้นเนี่ยพี่น้องเวลาเราทําดีต่ออัลลอฮ์อิหมานจะเพิ่ม เวลาเราอิมานเราทําชั่วเนี่ยอิมานเราจะลดอันนี้เนี่ยสำหรับอาวามคนทั่วๆไปแต่สําหรับคนที่ดีขึ้นมาอีกขั้นอิมานเพิ่มหรือลดหรือว่าจะลดเนี่ยของเขาไม่ดีอยู่ที่ทําดีทําชั่วแล้วครับพี่น้องเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยอันทำดีแล้วเขาทําดีเป็นนิจจสินเป็นตลอดแต่ว่าอิมานเขาจะเพิ่มเลยนะครับพี่น้องด้วยกับเบคฮูรูเจอัลคัลก ด้วยการเอามะขลกทั้งหมดออกจากหัวใจเขาเมื่อน,นั้นอ ي มานเขาจะเพิ่มอันนี้คือคนเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งถ้าหัวใจเขาเนี่ยนะครับยึดมั่นกับมะขลกอะไรคือมะขลกมักลกคือสิ่งอื่นทั้งหมดนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะตะลาคนทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดเนี่ยเราเรียกว่ามักลกถ้าหัวใจเราอยู่ติดกับสิ่งเหล่านี้เมื่อน,นั้นอ ي มานเราจะลดไปน้อง แต่เมื่อใดที่เอาสิ่งเหล่านี้ออกไปจากหัวใจเราเมื่อนั้นอิมานเราจะเพิ่มบจนะ่จริงๆนะจริงๆเราลองสังเกตตัวเรานะครับว่าวันนี้นะครับพี่น้องเวลาใจเราอยู่กับสิ่งอื่นจากอัลลอฮ์เนี่ยเราอยากได้อย่างอื่นเนี่ยที่ไม่ได้อยากได้บุญเนี่ยเราจะมีความรู้สึกไม่สงบเราอยากได้ตําแหน่งเราอยากได้ชื่อเสียงเราอยากได้เงินทองเราอยากได้รั์เราอยากได้อะไรต่างๆ ใจเราวันนี้พี่น้องเมื่อมีสิ่งเหล่านี้เข้ามาเวลาเราเกิดปัญหานะครับพี่น้องเราจะนึกถึงคนมากกว่าอัลลอฮฺซุบฮานอัลตะลาตันตีนะครับมากกว่าอัลลอฮฺซุบฮานอัลตะลาตันตีพี่น้องนะเมื่อเรารู้จักแบบนี้นะครับพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เขาจะต้องเอามกลคกทั้งหมดในหัวใจออกไปจากหัวใจเขาให้เหลือแต่อัลลอฮฺเป็นผู้เดียว พี่น้องดูง่ายๆในประวัติศาสตร์ท่านนบีมูซาอะลัยสลามนะครับก่อนที่ท่านนบีมูซาจะได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺสุบาะร์รตะถลาให้มาทำการดาว่าฟิรอูฮเนี่ยท่านนบีมูซาอะลัยสลามเคยหนีฟิรอูนไปหนึ่งครั้งในตอนแรกแต่หลังจากที่ท่านนบีมูซาได้รู้จักอัลลอฮ์นนั้นคือมาริฟักก่อนเลย เมื่อนบีรู้จักอัลลอฮ์ท่านนาบีจึงมีความเชื่อมั่นในความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์นั้นคือยกกักยินตามมาเมื่อมีความยากกักยินตามมานบีจึงมีความเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจตัสดิกและก็มีความอิคราสตามมาหลังจากนั้นท่านนาบีมูซาาะลยสัลลมกล้าที่จะกลับมาหาฟิรูอุลอีกครั้งมาดาวะมาบอกเพียงคนเดียวและก็บน,นบีฮารูนพี่ชายโดยที่ไม่มีการหนีฟิรอูลอีกเลยตลอดชีวิตพี่น้อง นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพี่น้องที่มันมาจากความมีกเกณฑ์และความมั่นใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูอะตลาตรงนี้พี่น้องเราจะเกิดขึ้นได้เนี่ยเราต้องพยายามนะครับเราต้องพยายามเราต้องขวนขวายพยายามตัดมนุษย์ออกจากหัวใจเราให้มากที่สุดไม่มีเงินนึกถึงอัลลอฮ์ก่อนอันดับแรกพี่น้องนะจริงอยู่พี่น้องเวลาไม่มีเงินไม่มีทรัพย์เราก็ต้องทำงานแต่พี่ แต่นึกถึงอัลลอฮ์ก่อนและเชื่อมั่นเสมอว่าผู้ที่จะทําให้เรารอดผู้ที่จะทําให้เราปลอดภัยในดุนยาและอะไครนน้นั่นคืออัลลอฮ์และผู้ที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขได้นั่นคืออัลลอฮ์ฉะนั้นตัดมรคลกออกจากหัวใจและมันจะเพิ่มในอ ي มานความศรัทธาของเราพี่น้องตรงนี้ต่อมานะครับว่อาอุลามะก็เด้ก,กาวบอกว่าม ل ินอ ن إذا قوي และอีะกวาอยู่อมิมรเมื่ออิหมานเขาเข้มแ,แข็งนะครับพี่น้องเราจะเรียกคนนั้นว่าเป็นโมกัคน,นผู้ที่มีความเชื่อมัน่นผู้ที่มีความอยากเกณฑ์มั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานตะอลลเมื่อใดเขามีความอยากเกณฑ์ที่เข้มแข็ง,ขงเราจะเข้าใจทันทีว่าเขาคือคนที่รู้จักอัลลอฮฺซุบฮานตะอลลโดยแท้จริง ฉะนั้นในคำคืนนี้นะครับพี่น้องที่จะฝากพี่น้องและบอกเอาไว้จริงๆเนี่ยก็คือว่าเชื่อมั่นอย่าเกรงมั่นใจในอัลลอฮฺซุบานอวลตะลาวิธีการจะทําให้เรามั่นใจเรียนรู้ในเรื่องของอิสลามไม่มากเรียนรู้ในอันกุรานเรียนรู้ในฮะดิษของท่านนบีสอลลัลลอฮุอลัยฮิวะสัลลัมนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่นบีบอกเชื่อมั่นในฮะดิษของท่านนบีเชื่อมั่นในอันกุรานที่อัลลอฮฺอาลล่าว อัลลอฮ์บอกยังไงท่านนบีบอกยังไงพี่น้องจงเชื่อมั่นจะสงสัยใดๆทั้งสิ้นลาไรบะฟีไม่มีการสงสัยใดๆทั้งสิ้นในคมภี์ของอัลลอฮ์ซุบฮานูวตาลานะครับเมื่อความเชื่อมั่นแบบนี้แล้วเราลองฝึกตัวเราพี่น้องว่าเวลาอัลลอฮ์บอกอะไรในกุรานเวลาท่านนบีบอกอะไรในหะดีษความเชื่อมั่นคือความสงบนะการเชื่อมั่นคือความสงบ เราเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้จะเกิดจริงเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ท่านอนาับดุลเลาะสลามพูดเป็นความจริงเมื่อนั้นใจเราจะสงบเมื่อใดเราสงบได้นั่นแหละครับพี่น้องเรามีความยากเกณฑ์เรียบร้อยแล้วในตัวเราแต่สิ่งเหล่านี้พี่น้องอย่างที่บอกนะครับว่าเราต้องฝึกฝนนะเราต้องพยายามนะเราต้องอุตสาหะและอัลลอฮ์จะให้มาซึ่งความเชื่อมั่นตรงนี้ซึ่งความยากเกณฑ์ตรงนี้ เหมือนกับบรรดาซาบะของท่านนาบีประเดีัยลเราอนุบอกเหตุหการณ์ตัวอย่างครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องว่าเอ่อสมัยท่านนาบีสุลัยส,สลัมนะฮะเวลาเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยอย่างเช่นเกิดเหตุการณ์ในสมัยซาบะของท่านนาบีเนี่ยเกิดไฟไหม้ครั้งหนึ่งนะเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับพี่น้องท่านอุมมรุมุลขัดตบ เราเดียเราอนุได้บอกนะครับพี่นอ้องให้ซอฮาบะเนี่ยไปไล่ไฟไปให้ไล่ไฟออกนะซอฮาบะทีแรกก็ตกใจพี่นอ้องแต่ว่าทำตามในสิ่งที่อามีรุมุมินินสั่งไล่ให้ไฟไปได้สุดท้ายไฟก็สยบบทสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในไงซอฮาบะยากเกณฑ์มั่นใจนะครับในความเชื่อมั่นและการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานฮูวะตะลาจึงไม่แปลกสิ่งต่างๆที่เป็นรอยบบี้ย ที่เป็นเรื่องเร้นลับเมื่อโซบะมีความเชื่อมัน่นเขาจึงสามารถกระทําได้โดยความเอกลาส,สันตินะวันนี้เจ็บฟันเด่ดเลยน่าจะอักเสบนะพี่น้องเดี๋ยวมีคําถามอะไรเราก็ให้ก่อนนะครับต้องมาอัพจริงๆนะวันนี้ก็บอกพี่น้องนะครับอาจจะใช้เวลานี่มาอัพจริงๆนะเพราะสาเคกุสีเจ็บในเหงือมันอักเสบนะเลยบอกพี่น้องนะครับว่าตอนนี้นะครับสรุปก็คือว่าขอให้เรามีความเชื่อมัน่น มั่นใจและสิ่งใดที่อัลลอฮ์บอกท่านนาบีกล่าวจงมั่นใจว่าจะเกิดอย่างนั้นจริงๆซอฮาบะเนี่ยนะครับเคยท่านนาบีสุลัยสลาม,มเคยบอกในสิ่งที่ซาฮบะไม่เคยเห็นแต่สุดท้ายนะครับซอฮบะก็มั่นใจว่าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงๆอย่างเช่นครั้งหนึง่งท่านนาบีสุลัยัลาม,มได้บอกกับท่านอดีบบินฮาติมรอดิยัลลอฮุอนันฮุได้บอกว่ายุฟตะันัะ โคโนซุกิสระนะครัคลังสมบัติของกิสระจะถูกเปิดออกพี่น้องท่านอดีตถามท่านนาบีว่ากิสระบินฮรุรมุสใช่ไหมบินฮรุรมุสเะย่าอลสุลลอฮ์ผู้นำเปอร์เซียใช่ไหมท่านนาบีบอกใช่โดยที่ท่านนาบีพูดวันนั้นเนี่ยนะครับ่จนท่านนาบีวัาฟาตนั่นดันบีเสียชีวิตคลังสมบัติกิสระก็ยังไม่เปิด จนท่านอบูบักเป็นอลิฟะคลังสมบัติกิสรก็ยังไม่ถูกเปิดจนมาสมัยท่านอุมารุมนคตตบรอเดียนราอนุคลังสมบัติกิสรถูกเปิดทันตีเปอร์เซียสยบให้กับอิสลามแต่ท่านอดีตเชื่อมั่นในคําสอนของท่านนาบีสโลโล,ลอะลัยวะสัลลัมตรงนี้แหละครับพี่น้องคือความยากเกนินนะความมั่นใจฉะนั้นคืนนี้เนี่ยต้องขอมาอัพพี่น้องจริงๆนะเราใช้เวลาเจ็บมากๆเนีเจ็บนะ มันน่าจะอักเสบนะครับ่กินอะไรผิดแน่เลยอันนั้์นะยังไงก็ฝากเอาไว้ก่อนนะครับคำคืนนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับขอดุอาให้รับคุ้มครองพวกเราและทุกคนทุกท่านต่อไปนะครับซึ่งอัสลามุอะลัยกุมรารมตุลาบราะกาตัวครับ